สวัสดีครับ ช่องสิบัญญัติจัดไปเมื่อนี้ผมเดินทางมาบ้านโคกลามตำบล
ยามนี้คือว่ามันกินหญ้า
ขอไรอำเภอโกสุมพิสัยจังหวัดมหาสารคามครับผม เมื่อนี้กสิพาพี่พาน้องมาชม อีกหนึ่งคมครับผม แดงทั้งแม่ทั้งลูกครับผม อ่ะจะได้สัมภาษณ์ เจ้าของงวดต่อไปครับผม
ยืนปิ้นหนาบ
เอาพอสวัสดีครับพอ
สวัสดี
เอาพอ ชื่อหยังก็พอพอลี่ครับผม
บัวลี่ ผมบัวลี่ บัวลี่บัวลี่
พัวบอลี่บ้านโคกลามเนาะพอเนาะ
เออ
เอาพอพอมื้อนี้ไม่มีหนึ่งคมเนาะ
แมน
เอาถือว่าแดงจนแสบตาขึ้นกันละเพิ่นว่า <laughs> ครับผม
เจ้าก็ยืนอยู่ทางพี่
แดงบ่แดงก็ว่าแดงไว้ก่อนเนาะพอเนาะ
เออ
เอาถือว่า งัวแม่ลูกนี่ ถือว่าโครงสร้างดีมากครับผมเอาเดี๋ยวเดี๋ยวครับผม <laughs>
อุ้ยไม่หยอกคน
พอ แม่นี่
ยืน
คืนเป็นสัตว์ไปพอเนี่ย
ปิ้นหลังใส่
ฮะ
ผสมไปพอแม่เนี่ย
ผสมแล้ว
ผสมแล้วเนาะ
เออผสมแล้ว
ผ่านไปพอ
ผ่านแล้ว
ผสมตัวใดไว้
บางนั่นนั่นนั่น
โอ้บักบักนี่แต่โอ้โอ้
บักงัวนอกละงัวนอกละ
เอาเอา โอ้นอกบ่นอกกันนอกก่อนเนาะพอเนาะเดี๋ยว
นอกอีหลี
เดี๋ยวกำลัง เพิ่นว่ามีหลักฐานอยู่ครับผม อ่าอีพอเซิ่งอัน เอฟ เค หกแปดครับผมของวิไลฟาร์มหรือเจ้ากาเล็ดบ่พอเนาะ
อ่า
ครับผมนี่ เจ้ากาเล็ดครับผม ผสมวันที่เท่าไหร่พอ ผสมวันที่ยี่สิบสี่กรกฎาคม ครับผม หกสามเนาะพอเนาะ
แมน หกสาม
กรกฎกรกฎา ก็ถือว่าเรานี่สิงหาเนาะ
เออ
หก ยี่สิบสี่
มันผ่านแล้วล่ะ
ยี่สิบสี่ผ่านไปพอฮะ
ผ่านแล้ว
กรกฎาสิงหาได้เหรอเนี่ย
เสียงหาเลยที
วันที่สิงหาเหรอนี่วันที่หกวัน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 ที่ใช่ไหม
อืม
วันที่หกเลยผ่านไป
เจ็ด เจ็ดแล้ว
ท่านในพานนะ
ที่พอท่านผ่านกับว่าท่านผ่าน
ครับผมเออเออ ถือว่า
เจ็ด แปดเก้าสิบ
ท่านในพานรอบนะพอนะ
แมน
ครับผม เพราะว่าวันที่ต้องยี่สิบขึ้นเมื่อยี่สิบเมื่อไปครับผม
ต้องยี่สิบสี่แบบนี้
เออยี่สิบเอ็ดยี่สิบสองพุ่นแล้ว ขันมันบ่มีอาการก็ถือว่าเฮาเบิ่งไปก็ถือว่าเออถือว่าขันเงียบก็ถือว่าผ่านไป
ผ่าน
ผสมเจ้ากาเล็ดไว้ครับผมหรือ เอฟ เค หกแปดเนาะแม่เนาะอืม
แม่น
เอางัวแม่นี่ก็ถือว่าโครงสร้าง ถือว่าใส่ได้เนาะพอเนาะ ลำโต ถือว่าสีแดงได้ครับผม แดงเป็น
เห็นประคำเลยล่ะ
เม็ดบักขามเลยพออีพอว่าเออครับผมลำแข้งลำขาก็ถือว่าใส่ได้ครับผม
มีปัญหา
เอากกหางกะทิเอาเอาภาพบรรยายให้เนาะพ่อเนาะ คนภาพกะทิบอกว่าเจงบ่ได้ดอกก็ขอโทษขออภัยพี่น้อง ครับผมให้เบิ้งรูปลักษณ์ลักษณะ แล้วนี่ ลูกเพิ่นนี่ ยังกินนมบ่พอเนี่ย
กินแน่อยู่ห่างกี่ห่างๆ
โอ้เอาไล่ไล่ขึ้นดูพ่อลูกมันอืม
ลุกลุก
อืม
โอ้ยบัตตานีไหม ยอดยอด ยอดยอด
เออเออเออ เอาลูกลูกอายุเท่าไรพอเนี่ย
โอ้ยผมได้หาเดือนหรือถึงหกเดือนแล้ว
ครับผมเดี๋ยวเสียก
มันสิบ่ทันหกเดือนหรอก
เอาเสียกขึ้นก่อนเออปกติงัวตัวนี้เชิดดีมากครับผมเนี่ย ท่าทางดีมากเอาพอตัวนี้ลูกตัวใดพอเนี่ย
ไม่
ว่าเติมมา
งวดซื้อมาเนาะพอเนาะ
ซื้อมา
ครับผมเอาถือว่าบ่บ่รู้ว่าเป็น
ลูกตัวใด
ลูกตัวใดเอาโอเคครับผมแต่ว่าเป็นเพศเมียเนาะพอเนาะ
เพศเมีย
เพศเมียก็ถือว่าเป็นงัว
ว่าเจียวหลังตั้ง
หูสั่นอยู่ครับผมถือว่าแม่กับ
ประมาณร้อยเปอร์เซ็นต์เลยล่ะ
ครับผม แม่ก็ถือว่าเป็นหูพ่อพ่อดี พ่อดีกับปากเนาะพอเนาะ แม่เนาะ แม่กระทบอยู่ดอก
เออบ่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 ถึงซ้ำ
ครับผมเออ
ถึงเอาใส่เบิ่งแล้ว
เตี้ยเอาเอา เดี๋ยวผมทายทางมีกันทางนั้นเมิดวะวะ อ่า
เจ้าก็ปิ้นหนามาทั้ง
เออพอขยับออกมาจังน้อยเออออกก็ได้เออโอเคโอ้พ่อไปยังอืม
ถือจับมือนี่แหมจับมือนี่เอาปิ้น หนามาหากล่อง
ถือว่า
คนหนาคนนั่น
บดเนาะพอ
บวช
ทึ่งทึ่งทึ่งแม่ทึ่งลูกเลยครับผม
ทั้งแม่ทั้งลูก
อืม จับตัวนี้ขึ้นน้ำแน่พอ จับเสียกลูกลูกโชว์ลูกน้ำแน่อืม
มันน่ะว่าจะลูกขึ้น
อืม
ลูกลูก นี่พ่อใหญ่โซ่
ย่ำอืม
มันนอนลงหัน
โชว์ เออมันพึ่งนอน ลูกถือว่าแดงได้แม่เลยครับผมอืม
ยอด ทีเดียวกับแม่เลยล่ะ
ครับถือว่า หนานํไปพัฒนาต่ออยู่ครับผมถือว่าเง่า
อยากมันบ่มา
เง่าได้แม่แม่กับเง่าคือกันครับผม
เมี่ยงแม่
อ่า โอ้ถือว่าแจม ลูกจักเดือนก็พอ
ประมาณสี่เดือนนี่แหละ
ประมาณที่เดือนโอ้สมบูรณ์แบบนะครับผมครับผม
หันว่าหกหรือว่าสี่
ว่าหันตะว่าตอนใดก็
ว่าหา
ว่าหาเดี๋ยวเอา
สี่หานี่ละ
มีเอ่อเทิงย่ายเท่าเออ
ว่าอยู่กลมเก่า
อืม แม่เพิ่นมามาเซี่ยวน้ำบ่ <laughs> อีพอ เอา อายุสี่ถึงห้าเดือนละเอาวางสั่นละเออจังบ่ผิดกันอืม
แม่นอยู่ว่างนี่ละ
พอ บัดนี้ ถือว่าเหล่านี้ท่านได้ผ่านเนาะพอเนาะ
เออ
ถือว่าถือว่าแม่ก็ถือว่าสมบูรณ์ดีครับผม เหลี่ยมมงมงอยู่ ถือว่าผู้เลี้ยงก็ถือว่าเลี้ยงได้ดีอยู่ อืม
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเอา
ก็ถือว่าใส่เวลาหนึ่งจังยังสิรู้ว่าผ่านบ่ผ่าน บัดนี้พอ แม่ลูกนี่เนาะ เปิดราคาให้พี่ให้น้องฟังได้บ่ครับผม
บอกตัวเท่าใด
อืม อืมอืมเอา
เอา
มีผู้ตก
หาพันเอาไปเลยตัง
เอาพอ เปิดราคาสู่พี่สู่น้องฟังดูครับผมแม่ลูกคู่นี้ครับผม
สิบสามหาพัน แสนสามหาพัน
เอออีพอว่า แสน สามหมื่นห้าพันเนาะพอเนาะครับผมถูกต้องเนาะพอเนาะ
เออ แม่น
โอเคนี่ กะ ถือว่า มาหากันถือว่าชอบอยากเอาไปพัฒนาต่อกะติ ต่อรองกันได้อยู่ตัวเนาะพอเนาะ
ก็พ่อบอกว่าได้
ครับผมอันนี้ของซื้อของขายเนาะ
ธรรมดา
ธรรมดามีเบอร์โทรว่าพอป่ะเนี่ยอืม
มีอยู่
เบอร์ใดพอ
บ่รู้
ต้องไปเบิ่งโทรศัพท์
เอาต้องไปเบิ่งโทรศัพท์อืมเอาเอาเดี๋ยวครับผม
เออ
เปิดโทรศัพท์บ่เป็นเฮ็ดบ่เป็น
เอาเบอร์ใดก็ครับผม
บอก
ศูนย์หกสาม
ศูนย์หกสาม
สามห้าห้าหนึ่งสอง
ห้าหนึ่งสอง
ศูนย์ห้าหนึ่งสอง
ศูนย์ห้าหนึ่งสอง พ่อแม่นี่เป็น ลูก ลูกที่เท่าไดพอเนี่ย
ลูกเที่ยอันตัวไอ้ลูกแรกเลย
ตัวนี้ลูกแรกเนาะพอเนาะ
เออลูกแรกเลยตัวนี้
ครับผม ลูกตัวที่สองคือตัวต่อไปเนาะพอเนาะ
ตัวในท้อง
ครับผมตัวในท้องยี่พอว่าความสูงอยู่ประมาณเท่าไดก็พอ ว่าหัน
ประมาณร้อยหกสิบ
ร้อยหกสิบไปดีพอ เบิ่งดีๆเด้อ
คิดว่าถึงเนี่ยคันว่าก็ว่าเกิน
เอา ร้อยห้า หกสิบลงมาอยู่ดอกครับผมอ่าถือว่าสูงอยู่ครับผมว่าตัวเนี้ยอืม เดี๋ยวให้เจ้าสิวัดตัวอีกล่ะ เอา คันนั้นก็สิร้อยห้าสิบห้าไปแล้วเนาะพอเนาะเบิ่งแล้วเอานั่นเออเฮาเบิ่งด้วยสายตา
แมน
เฮาบ่มีแต่ละเม็ดครับผม ถือว่าสูงและงัวตัวนี้ยาวครับผมอืม เอาครับผมสำหรับคลิปนี้ ก็ขอไว้แค่นี้ครับผมเจอกันคลิปต่อไปครับสวัสดีครับ